นี่นี่นี่
อืม
ทางนี้นี่
เห็นบ่
สีแมนมอสสีเป็นปุ่มนี่
อ๊าด เพิ่นย้ายหม้องมาติ
แต่แรกนึกว่าเพิ่นไม่มีแล้วเนาะนึกว่าเพิ่น
นั่นนะครับพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมื้อนี้กะลงทงแล้วนะคะ หลังจากที่สาวผู้ไทยไม่ได้ลงคลิปมานี้หึงแล้ว คลิปยาวนี้ไม่ได้ลงมาหลายเดือนเป็นเดือน
อืม อืม
มื้อนี้ก็เลยพามาลงทง
มื้อนี้พามาเอาของแซ่บ
เบิ่งในโกน
<chuckles>
ขี้
โม เห็นฮอดควัด
หอยหนูหอยหมาฟัด
อืม
หนูวันนี้เราพามาเอาของแสบนะคะเบิ่งแต่ไกลๆก็เห็นแล้วดำๆ
อ๋อ โอ้ เพิ่นย้ายหม้อง โอ้ย
นี่นี่นี่
อืม
ทางนี้นี่
เห็นบ่
สีแมนมอสสีเป็นปุ่มนี่
อ๊าด เพิ่นย้ายหม้องมาติ
แต่แรกนึกว่าเพิ่นไม่มีแล้วเนาะนึกว่าเพิ่นไปหมด
ตอนแรกนึกว่า นึกว่าเขามาก่อนแล้ว
อันนี้จะเป็นแมงแคงน้ำนะคะ แมงแคงผักบุ้ง
อืม แข้งขาโต
แมงแคงขาโตน้อย
ตัวน้อยเลย
เพิ่นยังเป็นนันตัวน้อยอยู่
อ้อ กินได้คือเก่าครับตัวนี้
แหมตัวอ่อนเพิ่นนี่จะมันๆนะคะ
อืม
มันๆถ้าตัวแก่มันก็จะหอมๆอ่ะเอาที่เราก่อนค่ะ
อืม เอานี้ละก่อน
นี่เนาะ
เออ มื้อนี้ได้คุ้มแล้วมื้อนี้
จริงๆต้องได้เสิร์ฟน้ำมานะคะ แต่แบบต้องซื้อน้ำก็ได้
อืม เอาแหน่ยังแหน่ล่ะครับ
หอม แต่จะหอม หอมคล้ายๆหอมหอมคือกันกับแมงแคงค่ะปงเลยนะคะ
อืม
ตัวอ่อนเพิ่น
โอ้ย
ส่วนมากเพิ่นจะเป็นน้ำต้นผักบุ้งน้อยน้ำไหนา
อืม อืม มื้อนั้นจะเห็นอยู่บริเวณนี้แหละครับ ผักบุ้งนี่ล่ะ
สาวผู้ไทยอะมีมีได้เห็นจักเทื่อว่าเพิ่นอยู่ในผักบุ้ง
อืม
นี่นี่
ไส
นี่เห็นมัน
โอ้ มันยังน้อยอยู่
ตัวน้อยเพิ่นหลายอยู่นะคะ
เออ ยังหลายอยู่ครับ ตัวน้อย
พูด
เออ เราก็สิจ่งไว้ครับ มันน้อยโพด
มันน้อยโพดกินไม่ทันได้
แม่น เราก็สิเอาที่ตัวมันห่ามๆประมาณนี้แหละครับ ตัวนี้น่ะขั่วแซ่บขั่วมันดี
โคมัน
อยู่ไสอีกครับ
เด้นี่ดีนี่เด้
เออ อยู่ตรงนี้
ตัวที่เราเอาไม่ได้เพิ่นก็
ก็สิไต่ลงไปนะ
จะลงไป
มันก็ไต่ขึ้นมาใหม่
แม่
เดี๋ยว ๆ ๆ อืม
กระโดดเป็นแต่เหอะเอ่ยเพราะงั้นสาวผู้ไทยเห็นอยู่พีนะคะเพิ่นย้ายเพิ่นอยู่ตรงบริเวณนี้ที่สาวผู้ไทยลงคลิปสั้นให้เบิ่ง
อืม
นี่ถือว่าได้หลายนะคะนี่
อืม ได้หลายขั่วมากๆพู้นล่ะครับ
อืม
อืม
แต่ตัวเป็นปีเพิ่นไม่ค่อยบินนะคะไม่คือแมงแคงขาโป่ง
เออ
อันนี้คือลักษณะตัวของเพิ่นตัวเป็นสีดำๆ
หอมๆมันๆคือเก่าครับ
หอมๆมันๆใกล้ดี
อืม อืม เดี๋ยวย่างหาเบิ่งอีกก่อน มันย้ายไป เนาะ
แม่นเพิ่นย้ายไปอยู่แถวนี้แหละ
ไปเลย
เบิ่ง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 บริเวณนี้
อ๋อ มันไต่อยู่พื้น มันยังตัวน้อยอยู่
แม่น พุ่นน่ะนี่นี่นี่โอ้มีตัวน้อยเพิ่นนี่
โอ้
ดิ
ไต่อยู่พี้
แสดงว่าอยู่ทั่วทีปขนาดเลยเนาะนี่เนาะ
อืม ก็สิอยู่หลายอยู่นำผักบุ้งแถวนี้ล่ะ
เก็บเอาโตที่เพิ่นนั่นทำหามแน่
บ่เห็นไปจุ่มอีกบ่ เนาะ
โอ้นั่นเด็กนั่นเด็กนั่นเด็กนี่เด้นี่เด้เขาคือไม่เห็นเมื่อกี้นี่
ไส นี่บ่ โอ้ มันมีอยู่
หอมเด้หอมตัวแม่เพิ่นตัวเป็นปีเพิ่นเนาะ
เออ หอมตัวใหญ่
มันไปอยู่ว่างเลยเนาะแต่นี่ก็ถือว่าได้หลายแล้วนะคะสำหรับแบบว่าสองสามจุ่ม
เออ
มันเป็นบริเวณน้อยๆนะคะที่เป็นผักบุ้งเพิ่นขึ้นมา
หายากครับของแซ่บน่ะ ได้ก็บ่หลายคือนี้ล่ะ บ้านเรามันเป็นจั่งซี้ครับ
ประมาณนี้
หม้องอื่นซะแม่นอยู่ แต่บ้านแถวบ้านเรา หนูก็มาลองใช้เบิ่งแล้วครับ บ่คือ มันบ่ค่อยเป็น
โอ้เป็นตะมันดีแท้
อืม โอ้หอมเลย ฮะยังอยู่นะ แข้งแข้งขาโต้กะ หาระยะส่ำนี้นะครับพอดีแซ่บคือกันครับ
อืม
อืมระยะที่เราได้เป็นปีกนี่
แสดงว่าเพิ่นก็สิประมาณเดียวกันนี่แหละเพราะว่า
อืม เพราะว่ามันสิบ่บ่ฉุนกลิ่นบ่ฉุนมันสิเป็นออกมันๆท้องหลาย
มันๆหอมๆ
อืม เหี่ยวเพิ่น <laughs>
นี่แหละของของแซ่บของหอมเพิ่นอืม
หอมๆอืม เอาให้ ขัวหนึ่งครับเดี๋ยวสิมาขัว สู่กินเนาะ ไป
กำลังจะโคนะคะ หอมขนาดตอนเอาลงน้ำ
อืม
พี่น้อง มองข้ามเตาแก๊สสาวผู้ไทยไปก่อนเด้อ โอ้หอมแท้เฮ้ย เนาะ
ว้าย
ใส่ผงปรุงรส กับฟุ้งฟิ้งของเรา
พอบ่
พอละพอละ โอ้หอมขนาดเลย คือแห้งแล้ว คือหล่นดีขนาดเลยว่ะ
อืมเดี๋ยวมันไหม้ เดี๋ยวมันสุกไปรอกันคั่วให้มันแห้งสัก
ไม่หอดหม้อบัดนี้
อือฮึคั่วประมาณนี้แหละเอาได้ฮอดนี่เลย
เฟิงบ่
อืม อืม อืม
เอาตักมาสิมึงดู อืมคือดำแท้อันนี้
อื้อฮือ
<laughs> คือเรากินได้
มืดจักหน่อย เดี๋ยว ชิมตัวอ่อนๆลองเบิ่งอืม ตัวน้อย
เป็นไดเฮ้ย
อืม มันดี ลองดู
กินตัวใหญ่
อืม
ปาดสิเหลือเข้า มากลับอู้ตัวนั้นเพิ่ม
แซ่บตัวอ่อนมันนะ
อืม สีไม่เป็นจะกินแต่ว่าแซ่บๆไม่ฟางขนาดนั้นเลย
อืม อืม มันดีขนาดครับพี่น้องเอ้ย
โคแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ
มัน
มันหอม
มันอ่อน มันอ่อนแซ่บกว่าตัวใหญ่อีก ตัวน้อยนะ
แมงแคงผักบุ้งนะคะ หรือแมงแคงน้ำแซ่บค่ะพี่น้อง
อืม